อีกโลกอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะบอกท่านเอาไว้สักหน่อยกันแล้วกัน เพื่อที่ท่านจะได้แบกรับหน้าที่ที่ตัวเองกำลังแบกอยู่บนบ่าตระกูลของท่านมาจากอีกโลกหนึ่ง ซึ่งคนในโลกนี้ลืมไปนานแล้ว เพราะตระกูลของท่านจากโลกนี้ไปได้นานมากแล้ว ความแข็งแกร่งของตระกูลท่านนั้นสามารถสร้างความชื่นชมให้กับทุกคนในโลกนี้ รวมไปถึงกองกำลังในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธด้วย สำหรับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้ามันคือสัญลักษณ์ของตระกูลท่าน มันคือสายเลือดสืบทอดที่มีเพียงคนในตระกูลเท่านั้นที่จะเป็นพลังที่สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บิดาของท่านนั้นเป็นความภาคภูมิใจของตระกูล แต่ช่างน่าเศร้านัก เป็นเพราะท่านบิดาของท่านจึงถูกขับไล่ออกไปจากตระกูล เรื่องอัปยศทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับบิดาของท่าน ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าท่านนั่นแหละ
อะไรนะ ข้าเป็นต้นเหตุอย่างนั้นหรอ สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าร่างกายของข้าตอนที่อายุ10 ขวบ ในตอนที่ข้าไม่มีมัน ข้านั้นเป็นแค่คนไร้ค่า สาเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ทำให้บิดาของข้าจะต้องได้รับความอัปยศก็เป็นเพราะว่าข้าทั้งนั้น
แย่แล้ว
ผู้อาวุโสท่านทำอะไรกัน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านห้ามออกมา ข้าจะเป็นคนจัดการเอง
ผู้อาวุโสเกิดอะไรขึ้นกัน
อย่าถามมาก ทำตามที่ข้าบอก ท่านเป็นคนที่เอาเกียรติของบิดาไป อย่างไรก็ตามผู้ที่สามารถนำกลับมาได้ก็ย่อมเป็นท่านเช่นกัน ท่านคือความหวัง
ผู้อาวุโสข้าจะกลับมาที่นี่ได้เมื่อไหร่ ข้าจะต้องมีพลังอยู่ในระดับใด บิดาของข้าถึงจะยินดีที่จะพบข้า
ท่านจะกลับมาได้ในตอนที่คิดว่ามาได้
โลงศพนี้แปลกยิ่งนัก สามารถมองเห็นภายนอกได้ด้วย
มาแล้วสินะ
เจ้าวานอนโอหังยิ่งนัก
ไม่คิดเลยว่าท่านผู้นั้นจะมา ท่านมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เจ้าวานอน เจ้าน่าจะรู้ว่าทำไมข้าถึงมาที่นี่ แล้วใครใช้ให้เจ้าใช้รูปปั้นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตกันฮะ
มีบางอย่างเกิดขึ้นในเส้นทางสวรรค์ ข้าแค่กำจัดอันตรายสำหรับผู้ที่จะมาก็เท่านั้น
โอ้ เจ้าวานอน เจ้ากลายเป็นคนที่ใจดีตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮะ
พอมีอะไรเคลื่อนตัวท่านก็จะมาจับผิดทันที ท่านช่างจมูกไวกว่าจมูกสุนัขซะอีกนะ
เฮ้อ ความผันผวนของพลังจิตสัมผัสนี่ข้าถูกพบแล้วอย่างนั้นหรอ เฮ้อ มีคนกำลังต่อต้านพลังจิตสัมผัสของข้าอย่างนั้นเหรอ แข็งแกร่งยิ่งนัก ถ้าหากไม่ใช่เพราะค่ายกลนี่ข้าคงตายไปแล้ว
ฉู่คงตัน เจ้ามองหาที่ตายหรือ เจ้าถึงได้กล้าแตะต้องหลุมฝังศพของนายน้อยของข้าเช่นนี้
มีการเคลื่อนไหวภายในหลุมศพนั่น ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังซ่อนบางอย่างอยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าวานอน เจ้ามันช่างอ่อนแอ อ่อนแออย่างแท้จริงเลย
เฮ้อ
เจ้าวานอน เจ้าคิดว่าเจ้าจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกอย่างนั้นหรอ เจ้ามันเป็นสัตว์ประหลาดชั่วร้าย แค่ในตระกูลชูของข้า พี่ชายของข้าพูดไม่สุภาพกับเจ้าไม่กี่คำ เจ้ากลับตบหน้าเขา 3,000 ครั้ง จนทำให้เขาต้องอับอายถึงกับทำลายวรยุทธ์ของตัวเองทิ้งไป
เฮ้อ โอหังยิ่งนัก
เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าตัวเองจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ เฮ้อ ผู้ที่แข็งแกร่งย่อมรังแกผู้ที่อ่อนแอ
ฉู่คงตัน ถ้าหากเป็นเมื่อ20 ปีก่อน เจ้าจะกล้าพูดกับข้าแบบนี้ไหม
คุกเข่าลงไปซะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วข้าไม่กล้าพูดแบบนี้กับเจ้า แต่นี่มันก็ผ่านมา 20 ปีแล้ว เจ้าวานนอนจงโทษตัวเองเถอะ เป็นเพราะว่าเจ้าเลือกนายผิด จึงทำให้เจ้าตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงจะผนึกเจ้าไว้กับตระกูลฉูเท่านั้น แต่มันยังกลั่นพลังวิญญาณของเจ้าด้วย
ฉู่คงตันถ้าหากเจ้าอยากล้างแค้นให้พี่ชายเจ้าทำไมจะต้องอ้อมไปอ้อมมาฆ่าข้าซะเลยเถอะ
เธอฆ่าเจ้าน่ะเหรอ มันจะดีกับเจ้าเกินไป เจ้าจะตายก็ต่อเมื่อความฝันของเจ้าถูกทำลายก็เท่านั้น ข้ารู้ว่าเจ้าซ่อนคนไว้อยู่ข้างในโลงศพนั่น หากข้าอยู่ต่อหน้าของเจ้า เจ้าจะไม่มีทางซ่อนมันได้สำเร็จ มันมาแล้ว หลอกเขาไม่ได้เลย ถ้าหากข้าออกไปต่อสู้ ข้าคงไม่พ้นความตายเป็นแน่ ฉู่เฟิงให้ข้าออกไปซะ เฮ้อ เป็นไปได้ยังไง ข้ารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ในโลงศพนั่น
ฉู่คงตันเจ้าคนน่ารังเกียจเจ้ากล้าแยกหลุมศพของนายน้อยข้าและทำลายโลงศพที่ท่านผู้นั้นสร้างวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าดูเหมือนว่าฉู่เฟิงจะรอดพ้นแล้วสินะ
ที่มันแตกก็แค่โลงศพ กระดูกหาได้รับความเสียหายไม่ เจ้าไม่เห็นจะต้องโกรธข้าเลย อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีอะไรผิดปกติในโลงศพ ข้าจะปล่อยเจ้าไป พลังเช่นนี้หรือว่าจะเป็นเขา ฮ่า ไม่เพียงรังแกคนของข้าเท่านั้น เจ้ายังกล้าทำลายโลงศพของลูกชายข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ฉู่คงตัน สมองของเจ้าคงมีปัญหา ถึงได้กล้าทำเรื่องเช่นนี้ ฉู่ซวนหยวน ทำไมวรยุทธ์ของเจ้ายังคงเหมือนเดิมหลังจากที่อยู่ที่นี่มาหลายปีล่ะ ฉู่คงตันเจ้าไม่เข้าใจสถานการณ์นี้ ตอนนี้สิ่งที่เจ้าควรกังวลก็คือความปลอดภัยของเจ้าเองไม่ใช่วรยุทธ์ของข้า ลุกขึ้นมาซะ ข้าได้รับคำสั่งให้ลงมาตรวจสอบที่นี่ หากเจ้าคิดจะทำอะไรเบื้องบนจะไม่ยกโทษให้เจ้าแน่ เบื้องบนอย่างนั้นเหรอ เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าคนผู้นั้นเป็นใครกัน ฉู่ซวนหยวน ถ้าหากคิดจะใช้เล่ห์เหลี่ยมกับข้าและคิดจะทำร้ายข้า เจ้าจะได้รับผลการกระทำที่เจ้าได้สร้างขึ้น